สวัสดีครับ บ่าวยาวมื้อนี้ก็มาลงทงครับไม่ลงห้วย มาหว่านปลาครับปลาขาว ปลาขาวว่าสิไปก้อย สิคือบ่บูครับพี่น้องเบิ่งเอาครับมานี่ครับ บ่าวโอกำลังเอาแหออกอยู่ครับพี่น้อง เอาโอกำลังปลดแหอยู่ครับ
นี่ครับ ให้พี่น้องหากินนั่น
หากิน
สไตล์อีสานบ้านเฮาก่อน
หากินปลากิน
นอนหลายกัน เบิดเหียเบิดแห้งอะไรสิเด้
เหียเป็นแห้งเหรอครับ
หาหว่านเหียแล้วบัดนี้ พอได้กินเลี้ยงเนาะพี่น้องง่าย
เลี้ยงครับ
โอ้เหม็น เหม็นขี้ตมครับพี่น้องเอ้ยขี้ตมเหม็นครับเหม็นเนี่ย
มาครับตามมาครับลุยครับ
ครับถ้าอยู่กับช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มนะครับตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อติดตามนะครับจะพาไป หาเลาะ
ปลาครับบ้านปลา
หาเลาะหว่านแหครับหางุ่มปลาหา เลาะแลครับ ตามภาษา
ใช้น้ำหวยน้ำเนี่ยนั่น
นี่ครับบรรยากาศครับเป็นห้วยน้ำบ่ค่อยมีหรอกครับฝนกับบ่ขึ้นหรอกครับบ้านเฮา
แล้งครับ
แล้งจะน้อยน้ำกับน้ำเพราะเอาเหยาะนี่แหละครับ บ่เป็นตาได้กินดอก จะกินกับเขาตลาดไปแล้วครับแน่มึงเหรอมันจะมีเงิน หากินสิก็คือสิยากอยู่ครับนอกจากฝนสิตกจักน้อยครับว่าสิไปไต่กบไต่เอื้องเขาก็จะกับบ้านเขาเป็นป้าเขาเป็นขึ้นเป็นเขาพายไปแล้วครับยำกับว่าได้เขาสิจับเอา
แม่นพี่น้องแม่น
ไม่ได้หารอสิแล้วครับ รอติดตามนะครับเขาจะไปใส่ตอนนี่พี่น้องเอ้ยเขาจะไปใส่นี่
เราไปลุงต้นนาพุ่นละลุงเลือกๆพุ่นละพี่น้อง ตามมาครับเบาเงี้ยพามาตามมาเลย โอ้คนที่พาไปวัดแหเสือเออไปมาลุงที่ เออเนี่ยลุงเนี่ย มาครับมามา
เอาละครับบ่าวโอครับบ่าวโอกำลังสิจวดให้เบิ่งนะพี่น้อง
จวดจวดเลยจวด
บ่าวยาวบ่าวยาวเราเป็นแผนก ถือถุงใส่ปลาครับเพิ่นจะเอาเตรียมถุงนี่เบิดพ่อเพิ่นว่า
มันก็เด้อพี่น้อง
เอาแล้วครับเอาแล้ว
จวดเลยจวดเลย
เดี๋ยวตากล้องหามุมอยู่จะขี้ต้มซิดใส่ตากล้องบ่ได้เด้อนี่
จวดเลยครับ
ป้าก็คึมคึมมากแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเอาเลยครับพี่น้องเอาเลยจวดจวด
เอานี่ละเนาะ หาฟุก
โอ้ยแหบ่แตกพี่น้อง <laughs> แหคือบ่แตกปานใด
ดีครับแจกว่าดีแหมือนี่แจกว่าดีครับ
นี่ครับฝนฟ้าก็สิเป็นตะตกครับโอ้อันตรายถือโทรศัพท์ถ่ายอีกต่างหาก เป็นตะยานฟ้ายานฝนแต่บัดนี้
ทางถุงเนาะ
แหเฮาแหบ่มีเผาดอกครับเฮาสิเรียนแบบสูตร งุ้มเอาในน้ำได้เลยครับ สูตรงุ้มในน้ำเลยครับ แหบ่ผูกเผาครับ
สิทำปึ๊กๆบ่สักตัวโอ้ยแก่นตัวนี้
เรื่องของเรา
ฝากไปยังแฟนคลับของช่องสบายสบายต๋อมแต๋มนะครับทั้งชลบุรีทั้ง สะพานทั้งสหภาพหาดนะครับ ทั้งหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับติดตามไปเด้อเบิ่งเด้อบ่าวโอมาอยู่บ้านอยู่ซอง
งุ้มปลาอยู่เนี่ย
วดหน้าวันหลังจะไปหาไตอึงบ่ฮ้อยังพะแรงหั่นฝนตกฟ้าฮ้องยังสิไปอยู่มันจำบ่ย่านตายคั่นว่าสิเด้
ครับ
มาจังซี่ก็แดดปานใดก็ยังสิโผล่มาอยู่บัดนี้
ครับ
กับพามันออกมาทะเลมันอยากเฮ็ดจากหาน้องสินะ
ครับแม่นครับนอนอยู่ป่ากามันกาดเสี่ยงไหมครับบ่าวยาวกับอะไรฮ้อนแดด ว่าล่ะ
ฝนมาแล้วแหล่มาแล้วมันเป็นยังไงเฮาเป็นแต่เขาเจียงหน้าบ่นี่
สัมภาระครับทั้งถือเกิบ ทั้งถือเกิบทั้งถือ ถุงใส่ปลา
มาแล้วมาแล้วเขาเจียงหน้าบ่นี่ฝนล่มมาแล้วนี่
ข้างหน้าก็ได้ครับ ฝนสีมาแล้วครับพี่น้อง
บ่สู้เด้อนี่อันตรายเด้อนี่
ฝนสีมาแล้วครับเอา
ห่วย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  ขึ้นเถอะเฮา
ขอ
<laughs> เสียวว่ะ
เท่านี้แหละครับเพื่อนพี่น้องอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง
ฝนฟ้าบ่คือครับ
ฝนฟ้าบ่คือหรอกครับ
อยู่ดีปิดคลิปนี้แล้วครับพี่น้องอันตราย
อันตรายครับ ครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามนะครับ